พออาจารย์ปานเทพโยนเหยื่อไป แล้วกีกี้มันงับแบบเนี้ยโอ้โหสงสัยอย่างมากเลย สงสัยอย่างมากเลย นะครับเสร็จแล้วมันออกมายอมรับเองนะมันออกมายอมรับเองว่าภาพเนี้ยเป็นภาพตัดต่อนะครับอ่า ย้ายจากภาพ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด มาอยู่ ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม เท่ากับแก้ไขเวลาเลยต้องย้ายภาพ กล้องวงจรปิดซังฮีจาก ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ให้เป็นเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด ยี่เอ้ย เลยต้องย้ายภาพวงจรปิดซังฮีจากเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง เป็น ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด ทำไมตำรวจไม่เคยชี้แจงเลยครับ ถามว่าทำไมตำรวจไม่เคยชี้แจงเลยครับต้องถามว่า มันจะเอาอะไรมาชี้แจงล่ะครับนักเลงไทย ทำไมตำรวจไม่เคยออกมาชี้แจง มันจะเอาอะไรออกมาชี้แจงล่ะครับ เคยได้ยินเรืออีกลำนะครับโดนโยกขายชิ้นส่วนไปแล้วจริงไหมสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับมันจะเอาอะไรมาชี้แจงครับขนาดวันแถลงข่าว มันอุตส่าห์ไปก๊อปภาพจากอินเทอร์เน็ตอ่ะ ก๊อปภาพจากอินเทอร์เน็ตอ่ะกะว่าจะมาหลอกคนไทยทั้งประเทศกะว่าจะมาหลอกว่าโหเนี่ยภาพเนี้ยคือบาดแผลนี้คนเนี้ยโดนใบพัดยี่ห้อเดียวกับน้องแตงโมเลยนะ ยี่ห้อเดียวกันเลยเป็นบาดแผลลักษณะเดียวกันเลยทุกอย่างกันเลยกะว่ายังไงกูหลอกได้แน่กูโกหกได้แน่อะไรได้แน่ เจอเขาจับโป๊ะเข้าไปเจอเขาไปตรวจสอบเข้าไปคุณเอาภาพมาหน้าแหกไหมครับ หน้าแหกก็ทำไงครับออกมานั่งแถลงข่าว แถลงข่าวว่าอะไรอ๋อที่เอาภาพอันนั้นมาไม่ได้ยืนยันไม่ได้บอกว่านะไม่ได้บอกว่าบาดแผลนี้เกิดจากใบพัดแต่อยากให้เห็นว่าลักษณะของบาดแผลเป็นรูปตัวเอสเหมือนกัน แสดงว่าบาดแผลเป็นรูปตัวเอสเหมือนกันคุณเอามาเปรียบเทียบ บาดแผลนั้นเกิดจากมีด ถูกต้องไหมเกิดจากมีดแสดงว่าคุณกำลังจะบอกว่าน้องแตงโมบาดแผลน้องแตงโมก็เกิดจากมีดเหมือนกันดิเพราะเป็นรูปตัวเอสเหมือนกันอ่ะ นะเพราะอันนั้นมีมีหลักฐานยืนยันพิสูจน์แล้วว่าบาดแผลนั้นเกิดจากมีดคุณบอกว่าบาดแผลเป็นรูปตัวเอสเหมือนกันเท่ากับคุณก็กำลังจะบอกว่าบาดแผลน้องแตงโมเป็นบาดแผลเกิดจากมีดดิใช่หรือเปล่าล่ะ แต่ใน วี ที อาร์ คุณพูดชัดเจนว่าบาดแผลนั้นเกิดจากอะไรครับ เกิดจาก คุณบอกว่าบาดแผลนั้นเกิดจากอะไร เกิดจากใบพัดเรือนี่ บาดแผลที่เขาไปก๊อปมาจากอินเทอร์เน็ต นะ สำนักข่าวซันเขาลงเอาไว้ แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปอะไรครับทำอะไรมาครับก๊อปมา ก๊อปมา เนี่ยก๊อปมา อ่าก๊อปมา แล้วมาเทียบ บอกว่าบาดแผล นี่ เป็นรูปตัวเอสเหมือนกัน แสดงว่าคุณก็รู้อยู่แล้วสิครับว่าบาดแผลเป็นรูปตัวเอสเหมือนกันแสดงว่าคุณก็รู้อยู่แล้วบาดแผลของน้องแตงโมไม่ได้โดนใบพัดแต่โดนมีดกรีดแต่ยังหน้าด้านบอกว่าโดนใบพัดอีกเลยครับถามหน่อย มันจะน่ารังเกียจเกินไปแล้ว เนี่ย ภาพกระติกเดี่ยวเนี่ยที่ถ่ายบริเวณสะพานพระรามแปดเนี่ยนะครับย้ายเวลาจาก ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด ไปเป็นเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม สรุปคือแก้เวลาแน่นอน เลยทำให้ต้องย้ายภาพกล้องวงจรปิดที่สะพานสังฮีจากเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง อ่ะไปเป็น ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด ด้วยถ้าไม่งั้นมันจะไม่สอดคล้องกัน อ่าคนไทยกินข้าวเคยได้ยินว่าเรืออีกลำโดนขายแยกชิ้นส่วนนะครับคนบนเรือใหญ่มากเหรอครับช่วยกันปกปิด งานหยาบครับนี่แหละนะครับคิดว่าจะเล่นใหญ่นะครับก็เจอเยอะร่วมกับถามว่าคนบนเรือใหญ่มากเหรอครับไม่ได้ใหญ่หรอกครับ ไม่ได้ใหญ่ อ่านะครับไม่ได้ใหญ่ครับ ถามว่าคนบนเรือใหญ่หรือเปล่าผมว่าคนบนเรือไม่ได้ใหญ่ครับ นะครับแต่ทำไมช่วยกันปกปิดครับ อ่า ไม่จำเป็นต้องใหญ่ครับไม่จำเป็นต้องใหญ่ครับ แต่ทำไมต้องช่วยกันปกปิดถ้าเงินถึงนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่ก็ได้ครับ และบางคนเนี่ยนะครับข้าราชการบางคนเนี่ย นะครับ ไม่ใช่แค่เงินถึงหรอกครับนะครับ แค่เงินแสน แค่เงินแสนน่ะข้าราชการบางคนน่ะมันก็ขายแล้ว ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเป็นหลักล้านหรอกบางคนแสนสองแสนน่ะแม่งก็ขายแล้ว แสนสองแสนมันก็ยอมไปขี้ข้าแล้ว แสนสองแสนมันก็ยอมอยู่ใต้ตีนแล้ว นะ ขอบคุณพี่เอกที่ให้ข้อมูลผมย้อนไปดูตอนที่ ดี เอส ไอ เชิญตำรวจมาให้ข้อมูลขอความร่วมมือตำรวจส่งจดหมายมาแทนเพิ่งจะรู้ว่ามาหรือไม่มาก็ได้แต่ต้องชี้แจงผมเข้าใจถูกไหมครับพี่ถูกต้องครับคุณบอส ไม่เท่าคุณเอกแน่นอนนะครับฟาร์มใหญ่อะฮะ ใช่ไม่เท่าผมแน่นอนผมใหญ่ไปเยอะ ผมบอกเลยครับ ข้าราชการน่ะนะครับ อย่าว่าแต่หลักแสนเลย นะครับบางคนสองร้อยมันก็เอา ถูกต้องไหมอย่าว่าแต่หลักแสนเลย นะครับสองร้อยก็ฟาดหัวมาได้แล้วข้าราชการบางคนน่ะ อะสองร้อยห้าร้อยก็ฟาดหัวมาได้แล้ว อย่าว่าแต่หลักแสนเลย จริงครับเพราะฉะนั้นอย่าบอกเลยว่าว่าเนี่ยใหญ่มันไม่ได้ใหญ่อะไรหรอกนะ อ่าเพราะอะไรครับ มันที่มันกล้าทำพวกนี้มันกล้าทำเหตุผลเพราะอะไรป่ะ มันเคยทำมา มันเคยทำมาทำจนเป็นนิสัยทำจนเป็นสันดานหรือเปล่า แต่มันไม่คิดว่า เฮ้ยโลกมันพัฒนาไปโลกมันเปลี่ยนไป โลกมันไปถึงไหนกันแล้วแต่มึงยังงมโขงอยู่ที่เดิมมึงยังใช้วิธีเดิมๆมึงก็สมควรที่จะโดนแล้วแหละ คดีฉ้อโกงความยุติธรรมเป็นปกติธุระแบ่งงานกันทำทำเป็นขั้นเป็นตอนทำกันเป็นขบวนการอ่ามีใหญ่กว่านี้อีกไหมครับขอบคุณพี่เอกที่ให้ความรู้หนูเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นค่ะขอบคุณครับสวัสดีค่ะคุณเอกสวัสดีครับคุณลิซ่าจีนะนี่แหละครับผมถึงได้บอกไง เพราะฉะนั้นผมบอกเลยครับว่าวันนี้จริงๆแล้วว่ามันไม่ใหญ่แต่ เจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยนะครับมันทำจนเป็นนิสัยมันทำจนเป็นสันดานมันทำจนพ้นความเคยชิน แต่มันน่ะลืมนึกไปว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วอะไรเปลี่ยนไปแล้วแต่มันก็ยังทำเดิมๆใครจะไปคิดล่ะครับ นะครับมาทุกๆคดีที่ผ่านมา หลังจากที่ส่งไปที่ศาลศาลตัดสินทุกอย่างจบ ใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าคุณอัจฉริยะคุณอัจฉริยะ จะเล่นข้อนี้ สีเทาสีม่วงแต่ละคนคงไม่เท่ากันนะครับถูกต้องครับอ่าคุณลองคิดดูเอาเอาละกันนะครับ ตอนนั้นน่ะที่มันออกมาเหย่งเหย่งเหย่งที่มันออกมาอย่างงู้นอย่างนี้น่ะเพราะอะไรเพราะมันมั่นใจกฎหมายเห็นป่ะแต่ละคนเนี่ยเห็นป่ะนักวิชาการนักกฎหมายทนายความทุกคนเลยออกมาโอ้โหตอนนั้นออกมานะตอนที่ คุณอัดชนะคดีนะครับคุณอัดชนะคดีอ่าชนะคดียี่สิบเอ็ดตำรวจแล้วหลังจากนั้นคุณอัดไปอะไรครับคุณอัดไปกรรมาธิการความมั่นคงไอ้กรรมอ่ากรรมาธิการกฎหมายนะเพื่อจะให้เรื่องนี้แล้วกรรมการกรรมาธิการกฎหมายเนี่ยไม่รับเรื่องนี้โอ้โหออกมาบอกเอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกหรือนั่นไงให้ข้อมูลให้ข้อมูลอะไรครับว่ารื้อคดีไม่ได้จะทำให้อะไรนะจำเลยอ่าหลงทางต่อสู้นะครับจะต้องให้คนนั้นเป็นคนนี้คนดูโอ้โหรื้อยังไงก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ มันคิดอย่างเดียวว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะไปทำอะไรมันได้เพราะไม่สามารถรื้อคดีได้ไม่สามารถนี่ได้ แต่วันนี้คุณอัดกลับไปร้อง ดี เอส ไอ แทนที่คุณอัดจะไปร้องให้รื้อคดีของน้องแตงโม ลุงอัดก็โคตรแสบเลย ลุงอัดไปร้องอะไรร้องให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโมหรือไม่ ครับ อ่า ลุงอัดไปร้อง ดี เอส ไอ ว่าขอให้ตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโมหรือไม่มีคนร่วมสนับสนุนหรือไม่มีใครที่ อ่าสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่โดยเอาคำพิพากษาของศาลที่ศาลบอกว่าการนะครับสืบสวน ในคดีของน้องแตงโมมีข้อพิรุธและข้อสงสัย และเอาคำพิพากษาที่บอกว่าเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตกแต่ศาลพินิจฉัยแล้วไม่ได้ตกเวลา ยี่สิบสองจุดสามสองจุดศูนย์ห้า ตำรวจบอกมีหกคนแต่ศาลวินิจฉัยแล้วว่ามีแค่ห้าคน มันก็เลยเป็นมูลเหตุให้มีการตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมมันก็เลยยาวเลย นี่แหละครับผมคือถึงต้องบอกว่า มันไม่คิดไงว่าคุณอัจฉริยะจะเล่นดอกนี้ เพราะดอกนี้อ่ะเราลองไปดูเลย คุณแม่คงได้ไปหลายเลยเงียบกริบจริงค่ะเราเคยเห็นรถนะครับและตำรวจเรียกและเรียกเงินนะครับและไม่เขียนใบสั่ง อ่ะ คุณลองกลับไปย้อนดูครับ คุณลองกลับไปย้อนดูครับ มีคดีไหนบ้างที่มันเป็นแบบเนี้ย แล้วมีการร้องให้ตรวจสอบว่ามีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรม ผมบอกเลยว่าคดีน้องแตงโมนี่น่าจะเป็นคดีแรกนะ